โชว์นี้ก็จะเป็นโชว์ที่น่าจับตามองอีกโชว์หนึ่งนะครับ เป็นโชว์ที่ท้าทายความสามารถของน้องคนเล็กในบ้าน จักรจันทร์ V3 ครับ
เพลงดาวมหาลัย ขับร้องโดยสาวมาดเมกะแดนที่ได้รับรางวัลเพลงยอดนิยมหญิงพระพิฆเนศทองพระราชทานครั้งที่ 7 และผู้ที่จะมาถ่ายทอดบทเพลงในค่ำคืนนี้ จักรจันทร์ V3
ค่ะ โอเคค่ะ คุณแม่ค่ะ แค่นี้นะคะ หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัยอ่ะดาวสวยดาวรัดดาวเด่นพอมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัยอ่ะเพื่อนๆที่คณะนะปลื้มดาวสุดๆเลยนะ ซัมเมอร์ไม่ได้ตัวเข้ามาช่วยทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ ไปอยู่บ้านป่ากับดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ ชาวบ้านก็ด้อยการศึกษากินแต่ปลาร้าที่ไม่ผัดเร็วไรอ่ะกินกบกินอึ่งกินแย้แมงจีนูนแมงกะตอนดักแด้กินแม้แต่กุดจีที่อยู่ในกองขี้ควายอ่ะ กินเข้าไปได้ไงอ่ะแหวะ หนุ่มๆไม่แต่ซุ่มโลโซมาแล้วขาวแล้วโถซิ่งมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่เหมือนหนุ่มมอกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟบีเอ็นรุ่นใหม่อ่ะลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆดาวชอบสตริงโฟร์มดกลับไปอยากไปเมืองทองธานีดูอะคาเดมี่แฟนตาซีแต่ก็มีแต่เสียงอีสานนกน้อยปล่อยไฟขโมยลูกเพลงเนี้ยหมอลำหมอลำ เซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์เซเว่นบิ๊กซีไม่มีที่บ้านหนองใหญ่ มีแต่ตลาดนัดคลองถมไรรสนิยมดาวรับไม่ได้เสื้อยืดตัว199ไม่รู้ว่าเขาใส่ได้ยังไงอ่ะแค่เดินเล่นแถวเซ็นเตอร์พาร์คต้องมาเดินเตยๆไล่วัวไล่ควายคิดมาเศร้าใจแบบสูงคิดถึงสังคมหรูๆตอนที่ดาวเรียนอยู่เป็นดาวมหาลัยอ่ะเจอสังคมบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยดาวปรับตัวไม่ทันล่ะ ไปนาใส่เกือบส้นสูงตกคะนาไงท้อง ดาวนั่งร้องไห้ใจเอาตามสายเดียวกับข้าวควายเถอะควายเท่ายืนน้ำลายไหลอ่ะคุณแม่พานั่งรถอีแตกหัวสั่นดอกแดกกลับถึงบ้านเป็นไข้อยู่มหาลัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นพริตตี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้มาเป็น farmer เดาว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของดาวอ่ะ แม่ขาอยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัยอ่ะหนูเบื่อบ้านนอกคอกนาอยากแหย่งปลาร้าและกินของสาบควายดาวเบื่อชีวิตครั้นที่อยากไปอยู่ city เป็นดาวมหาลัยอ่ะอย่างหนูมันต้องอยู่กรุงเทพถึงจะตรงคอนเซ็ปต์ที่ดาวตั้งไว้อ่ะ
มึงสิไปตายใส่กับไปโลดให้ไปเรียนก็บ่มีประโยชน์ มาอยู่บ้านก็บ่มีประโยชน์ไปตายใส่กับไปโลดกูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้ อีดาวมหาลัยอีพรีเซนเตอร์ไงกูเหมือนหน้าไปจับทรงแล้วเมื่อใดมึงสิเรียนจบกับเขาจักเที่ยล่ะเหรอ
คุณแม่คะมาว่าหนูอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะมันเสื่อมเสียเกียรติภูมิดาวมหาลัยนะคะคุณแม่คะ
ว่าซื่อๆกับไข่ตัวกูก็ตีนยันตกกันแท้กับบนหัวมึงละตัว
แม่ไม่เข้าใจดาวแม่ไม่เข้าใจความเป็นดาวมหาลัยอ่ะแม่ไม่ sensitive แม่ไม่ sensitive อ่อนไหวกับเรื่องอย่างนี้หรอก
นี่แต่กูสิถีบมึงน่ะล่ะอีดาวมหาลัยไงเมื่อนี่ละมึงสิกลายเป็นดาวลูกพุ่งสุเมนมึงหูบ่เหรอ
จักรจันทร์ V3 ครับ ขอเสียงปรบมือนะครับขอบคุณมากครับป๋าเทพครับ มาแสดงเป็นยายเหรอฮะ
อะไร
มาแสดงเป็นยายเหรอครับ
ให้ผมเล่นแล้วยังมาถามผมอีกเหรอ
<laughs>
คุณเชษฐา
ไม่เขาให้เป็นแม่ผมสงสัยออกมา
เป็นแม่เขา
อ๋อเป็นแม่
อยากมีแม่มั้งไหมล่ะ
ผมไม่มี แม่ตายแล้ว
ตายแล้ว
<laughs> ตายแล้ว
ขุดขึ้นมาก็ได้
เฮ้ย
แม่ผมก็ตายเหมือนกันให้ไปเจอกัน <laughs> ผมต้องเข้าไปยัง
ครับผมให้คุณเทพครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณ
มึงอย่าแหลน่ะมึงไง
โอ้แม่น่ากลัวมากเนาะ
คน ตอแหลน่ะลูกคอยเนี่ยนี่ห้านี่ ไปใส่มาใส่แบบไปคนกรุงเทพคนกรุงเทพโคตรพอมึงคนกรุงเทพ คนเล่าแท้ๆ
ฝากคอมเมนต์ครับ เชิญครับพี่ไก่ครับ
โอเคครับ แจ็คจันวันนี้พี่ถือว่าองค์ลงพอสมควรเลยนะ มีความมีลูกบ้าเยอะดีใช้ได้ อันนี้คือกล้าทำอาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ